สวัสดีค่ะทุกท่าน ท่านกำลังรับฟังเรื่องราวดีๆจากช่องแม่นางการะเกดค่ะ วันนี้ขออนุญาตแชร์หลักการใช้ชีวิตง่ายๆแต่สุขใจ เชิญทุกท่านรับฟังได้แล้วค่ะ ข้อที่หนึ่ง จงมีชีวิตอยู่ด้วยจิตแห่งความรัก รักโดยไม่หวังผล แล้วคุณจะไม่ต้องพบกับคำว่า ความผิดหวัง ความแค้น ความเสียใจ อย่างที่ผ่านมา ข้อที่สอง จงมีชีวิตอยู่ด้วยการให้อภัย แล้วคุณจะพบว่าคุณมีจิตใจที่แจ่มใสตลอดเวลา ไม่ปวดร้าวกับอดีตใดๆ ข้อที่สาม จงมีชีวิตอยู่ด้วยการรู้จักตนเองมากกว่ารู้จักผู้อื่น แล้วคุณจะพบว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนแต่แก้ไขด้วยตัวเราทั้งสิ้น ข้อที่สี่ จงมีชีวิตอยู่ด้วยการอยู่อย่างพอเพียง แล้วคุณจะพบว่าคุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเกินความจำเป็น ด้วยความอยากและความโลภ ข้อที่ห้า จงมีชีวิตอยู่กับความจริง แล้วคุณจะพบว่าจิตของคุณได้รับการปล่อยวางอย่างแท้จริง โดยไม่คาดหวังกับสิ่งใดจนเกินไป ข้อที่หก จงมีชีวิตอยู่อย่างผู้ให้มากกว่าการเป็นผู้รับ แล้วคุณจะพบกับความสุขลึกๆที่เป็นยาอายุวัฒนะจากการให้นั่นเอง ข้อที่เจ็ด จงมีชีวิตอยู่อย่างมีศีลสมาธิปัญญา แล้วคุณจะพบกับคุณค่าของชีวิต ที่จะมีแต่คำว่า สะอาด สว่าง สงบ ข้อที่แปด จงมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน อดีตคือประสบการณ์ อนาคตยังมาไม่ถึง ฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด และคุณจะพบว่าชีวิตจะดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด ข้อที่เก้า จงมีชีวิตอยู่ด้วยการสะสมความดีและบุญกุศลให้มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีตัวช่วยอยู่ตลอดเวลา ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบ หากเห็นเป็นประโยชน์แชร์ให้เพื่อนที่รักของคุณ มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านค่ะ